4 อย่าที่ควรมีในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน อย่าท้อกับชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา อย่าแคร์คำนินทา อย่าดูถูกตัวเราเอง หากวันนี้เราทำสิ่งใด แล้วมันไม่ได้สมหวังดังความตั้งใจที่เราหวังไว้ อย่าเพิ่งท้อนะ
จงเชื่อมั่น ในสิ่งที่ตนทำ ศรัทธา ในความดีที่ตนมี แม้ว่าวันนี้ เราจะไม่เหลือใครเลยในชีวิต ไม่มีคนเข้าใจ ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจ อย่างน้อย เราก็มีเงานี่แหละ
แค่เกิดแล้วก็ตาย ชีวิตที่วุ่นวายเพราะเราคิดมาก ชีวิตเราลำบากเพราะเราไม่เข้าใจธรรม อะไรจะเกิดก็ช่างมัน ฉันทำดีแล้ว อะไรจะมาก็ช่างมัน ฉันยินดีรับ
ถ้าคุณเติบโตจากต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง คุณก็ไม่ควรไปถากถางต้นไม้ที่อยู่ริมทาง เพราะการเติบโตมันแตกต่างกัน วิถีของการใช้ชีวิตมันก็แตกต่างกันเช่นกัน เช่นเดียวกับชีวิตของคนเรา